ที่นี่แหละที่เราหามา
ติวเข้มครูผู้ช่วย
เข้าไปเลยไหม
ไปดิ
ไป
ติวเตอร์เอคะ มีน้องสองคนมาขอสมัครเรียนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือผมอยากจะเป็นตำรวจนะครับ
ส่วนหนูอยากเป็นครูผู้ช่วยค่ะ
ดีเลยครับ แล้วนี่ให้โบรชัวร์เข้าไปหรือยังครับ
ให้แล้วค่ะ
ถ้าได้โบรชัวร์แล้วเนี่ยนะครับ ก็ลองเลือกดูครับว่าสนใจอันไหน ดูครับว่ามันมีหลายคอร์ส มันมีหลายแพ็กเกจ ถ้าชอบเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับ
แล้วคอร์สที่ในนี้เขียนว่าติดชัวร์100%นะคะมันเป็นยังไงเหรอคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือเนี่ยนะครับ ก็สามารถสอบติดได้100%แล้วล่ะครับ
อ้าวแล้วถ้าอยากติด1,000%แล้วครับครู
คุณจ๊อบครับ ผมรบกวนช่วยปิดประตูให้หน่อยสิครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าอยากสอบติด1,000%เหรอครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็มีข้อแม้อยู่ว่า
ว่า
คุณทั้งสองคนเนี่ย จะต้องไม่บอกเรื่องนี้กับใคร ตกลงไหมครับ
ทำไมต้องไม่บอกใครด้วยอะคะ
ใช่ครับ
ไอการที่จะสอบเข้าเนี่ย มันก็ต้องพึ่งดวงด้วยครับคุณ
ดวง
ดวง
ใช่ ดวง ประกอบด้วย ดอเด็ก
อืม
เด็กใคร วอแหวน วิ่งเต้น และตัวสุดท้าย งองู เงินถึงไหม สามตัวนี้เนี่ย รวมกันก็จะเป็นคำว่าดวง ถ้าคุณสองคนดวงดี คุณก็สอบติด
นั่นหมายความว่า ติวเตอร์จะให้เราใช้เส้นกับเงินเหรอคะ
อย่างนี้มันผิดนะครับ
ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็มีหน้าที่แค่เสนอทางเลือกให้กับคุณสองคน ลองกลับไปคิดดีๆนะครับ จะติวเอง หรือจะอ่านหนังสือเองตามปกติก็ได้ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าคนที่เขาสอบติดกันเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้กันทั้งนั้นแหละ แต่คนที่เขาสอบติดด้วยความสามารถของตัวเองเนี่ยก็มี แต่ว่ามันมีน้อย แล้วก็ต้องอ่านหนังสือเยอะ ถ้าคุณสองคนไม่แก่ตายซะก่อนเนี่ย ก็คงจะสอบติดสักวันนะ ผมก็ช่วยคุณได้เท่านี้ คุณก็ลองคิดดีๆแล้วกัน
แล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าเราต้องใช้เส้นแบบที่ติวเตอร์บอกอะอย่างนี้เราจะสอบติดได้ไงอะโอกาสมันก็จะน้อยลงไปทุกทีนะ ถ้าสังคมยังเป็นอย่างนี้อยู่อะคงอยู่กันลำบากแล้วล่ะ
เราว่าเราอย่าทำเรื่องแบบนั้นกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าการที่เราทำแบบนั้นเท่ากับเราทุจริตการสอบเลยนะนิว
คนดีต้องทำตามกฎ คนชั่วไม่ต้องสนกฎ
เรื่องนั้นนะเราเข้าใจ แต่เราว่าการทำความดีมันก็ถูกต้องกว่าไม่ใช่หรอ
ถึงเราจะเข้าด้วยวิธีที่โกงอะแต่เจตนาของเรามันดีอยู่แล้วนะ เราจะช่วยคนได้อีกเยอะ ดีกว่าให้พวกคนที่โกงในหน้าที่อะมาโกง หรือว่าเธออยากจะเป็นคนดีที่ถูกกีดกันล่ะ <sighs> มันก็เหมือนโจรที่มีปืนเถื่อนอะคนดีไม่กล้ามีปืนเพราะต้องขอใบอนุญาตนู่นขอใบอนุญาตนี่ แล้วเวลาถูกโจรทำร้ายก็ปกป้องตัวเองไม่ได้ สู้ให้คนดีมีปืนเถื่อนไปเลยดีกว่าปกป้องตัวเองก็ได้ปกป้องคนอื่นก็ได้
ก็จริงอะนะนิว สังคมตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้นน่ะ ต่อให้เราขี้โกง แต่ถ้าเกิดเราได้เข้าไปอยู่ในองค์กร มีทั้งอิทธิพล มีทั้งบารมี ทุกคนก็ต้องฟังเราอยู่แล้ว และยิ่งถ้าเกิดมีพวกพ้องด้วยมีเงิน จะแก้ไขกฎหมายจากผิดเป็นถูกยังทำได้เลย แต่นิวกล้าทำเรื่องพวกนั้นจริงเหรอ
เอาเหอะแพร เข้าให้ได้ก่อนเดี๋ยวเรื่องอื่นมาเปลี่ยนแปลงกันได้
คุณแน่ใจแล้วนะ ว่าคุณอยากสอบติดชัวร์
แน่ใจครับ
ๆคุณสองคนเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมาก คิดดีอยากมีอนาคตไกล
แล้วเราสองคนต้องทำยังไงต่อคะ
คอร์สที่ครูจะบอกเนี่ย มันสอบติดได้ชัวร์ๆ1,000%เลย แต่มันมีวิธีของมัน คุณสองคนเนี่ยจะต้องยอมรับและปฏิบัติกับมันอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญเนี่ยนะ มันเป็นความลับ เธอต้องสัญญากับครูว่า เธอจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครให้รู้เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเนี่ย เธอสองคนสอบติดแน่
ติดอะไรเหรอคะติวเตอร์
ติดคุกไง
ผมสัญญาครับว่าผมจะไม่บอกใคร
ครูจะช่วยให้เธอสองคนเนี่ยสอบให้ได้ แต่เธอสองคนเนี่ยต้องจ่ายมัดจำก้อนแรกก่อน 30,000 บาท แล้วถ้าสอบได้เนี่ย ก็ค่อยเอาเงินที่เหลือมาจ่ายเพิ่มอีก 270,000 บาท รวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยก็ตกคนละ 300,000 บาทเท่านั้นเอง
แพงไปหรือเปล่าครับครู
คุณสองคนอยากเป็นครูอยากเป็นตำรวจ คุณก็รู้ว่าการแข่งขันเนี่ยมันสูงแค่ไหน ถ้าคุณสอบเข้าไปได้แล้วเนี่ย คุณก็หาโอกาสถอนทุนคืนก็ได้ ช่องทางมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ คุณสองคนเนี่ย ต้องแลกแล้วแหละ แต่ถ้าไม่ไหวเนี่ย ก็คุยกันแค่นี้
ว่าผมยอมแลกก็ได้ครับ แต่แล้วมันจะติดหรือเปล่าล่ะครับ
ผมบอกคุณแล้วไงว่าติดยังไงก็ติด ติดชัวร์ๆนี่คุณกำลัง รู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหม
ก็
ผมเคลียร์ให้คุณเข้าใจง่ายๆคุณไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเลย ถ้าคุณสอบไม่ติด ผมจะคืนเงินทุกอย่างให้กับคุณและไม่เอาแม้แต่บาทเดียวเลย ตกลงไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงพวกคุณเนี่ยก็สอบติดแน่นอน ผมเนี่ยรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เขาคอยช่วยเหลือได้
ใครเหรอคะ
คุณไม่ต้องรู้หรอก รู้แค่ว่า เงินมา ผมสามารถจัดการให้พวกคุณได้ก็แล้วกัน
ของทั้งหมดนี่ ถ้าอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ตัดใจขายไปเนาะ ส่วนอันไหนถ้าเกิดยังอยากใช้อยู่ก็ จำนำเอาละกัน น่าจะรวมๆ พอได้ค่ามาจำติวเตอร์อยู่อะเนาะ
แล้ว เจ้ามือถือที่ไหนใช้เนี่ย
ซื้อเครื่อง800-900ใช้ไปก่อนละกัน ไม่ได้ใช้อะไรมากนี่แค่โทรเองไม่ใช่หรอ
อืมใช่ แค่โทร เสียดายอะ
ก็ไม่มีทางอื่นแล้วอะ
สวัสดีครับครู
สวัสดีครับ
นี่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย ครูครับ ครูครับ แล้วครูจะไม่รับจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย
ถ้าไม่รับเนี่ย จะบอกให้เอามาทำไมล่ะ
งั้นผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับครู
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวครูจัดการให้
ขอบคุณครับ ไป
สวัสดีครับท่านครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ วันนี้มาถึงนี่ได้
สบายดีครับ ว่าแต่ท่านเองก็หน้าตาดูสดใสขึ้นนะครับ ราศีจับแล้วนะครับ ท่านรัฐมนตรีสบายดีไหมครับ
อ๋อ ท่านก็สบายดี แล้วอาจารย์นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยได้ไปเยอะเลยนี่
ต้องบอกว่ามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะท่านช่วยเอาไว้นะครับ เที่ยวนี้เนี่ยก็ได้นักเรียนในร้อยตำรวจ 4-5 คนครับ แล้วก็มีครูอีก 5 คนครับ อันนี้รายชื่อเด็กแล้วก็ เงินงวดแรกครับ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมบอกท่านให้ เราอะลูกค้าเก่ากันมานาน หายห่วง
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาเลยกันนะครับ
โอเคใช่ใช่
ขอบคุณมากนะครับท่านครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
นิว
นะ
เราได้จดหมายตอบรับแล้วอะ
เราก็ได้แล้วเหมือนกัน แต่เราติดด้วยอ่ะ อือฮึอือฮึอือฮึ
ถามจริง เฮ้ย
ก็ดีใจมาก
<laughs> ดีใจด้วยได้เป็นตำรวจสมใจอยากแล้วดิ
ใช่ แล้ว เป็นไงบ้างอะ
นิว
ไม่เป็นไรนะ ของแบบนี้มันก็เกิดขึ้นบ้าง ติดบ้างไม่ติดบ้าง ไม่ต้องคิดมากหรอก อืม
ไม่คิดได้ไงอะ เพราะว่าเราติดเราก็ต้องดีใจดิวะ
จะพูดทำไมเนี่ยโอ้
แกเล่นนิดเดียวเองอะทำไมต้องทำหน้าเครียดด้วยอะ
ก็เครียด ก็เครียดดิ
โอ้พอเป็นตำรวจปุ๊บจริงจังเลยเหรอ <laughs> อะไรจะจริงจังขนาดนั้น
<laughs> ว่า
ไหนดูดิดูของนิวดิ
ลองดูบ้าง
นิว
อะไร
แล้วเราสองคนจะโดนจับได้ปะวะ
ไม่หรอกทำไม ไม่โดนหรอกอย่าไปคิดมากเลย ถ้าเรามีปัญหาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราก็ถามติวเตอร์ โอเค อย่าไปคิดมากไม่มีอะไรหรอก เชื่อเรา
ค่ะคุณตำรวจ
ครับคุณครู <sighs> ติดกันได้
สอบติดกันเรียบร้อยแล้วนะครูดีใจด้วย
ขอบคุณค่ะ
เรื่องของเธอก็ จบละ ต่อมาเนี่ย เรามาคุยเรื่องของครูกันบ้างดีกว่า
เรื่องอะไรอะคะ
แหม อย่าทำเป็นลืมสิ ก็เราคุยกันเอาไว้ไงว่าถ้าสอบไม่ติดเนี่ย ครูจะไม่เอาเงิน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเธอทั้งสองคนเนี่ยสอบติดแล้ว ทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะ ครูก็เลยจะขอเงินส่วนที่เหลือจากพวกเธอสองคน
เท่าไหร่นะคะครู
270,000 บาท อย่าทำเป็นลืมสิ
แต่ ครูบอกพวกเราว่า ถ้าพวกเราสอบติด ค่อยหาเงินมาถอนทุนไม่ใช่เหรอคะ ตอนนี้หนูสอบติดก็จริงแต่ว่าหนูยังไม่ได้เป็นครูจะเอาเงินที่ไหนมาถอนทุนคืนล่ะคะ
จริงด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมมีวิธีช่วยให้คุณหาเงิน คุณแพร คุณก็ไปเป็น sideline สิ ไปเป็นพริตตี้สปา อาชีพนี้เนี่ย หาเงินได้ดีเลยนะ ส่วนคุณนิวเนี่ย หน่วยก้านก็ดี คุณไปเป็นเด็กเดินโพย เดินของ หรือมาทำงานกับผมก็ได้นะ ผมรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่มีเส้นสายที่เขาทำธุรกิจแบบนี้ เยอะ
ทำไมครูพูดจาแบบนี้คะ
แบบนี้ผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ
แล้วไอ้ที่พวกคุณสอบได้กันเนี่ย มันเรียกว่าถูกกฎหมายไหมล่ะ เอานะ งานง่ายๆทำงานแป๊บเดียวได้เงินเป็นแสนๆแต่ถ้าคุณไม่ทำ แล้วคุณไม่มีเงินจ่าย คุณก็น่าจะรู้นะ ว่าผู้ใหญ่ที่เขาเดินเรื่องให้กับคุณสองคนเนี่ยจะจัดการกับคุณยังไง ผมบอกได้เลยว่า งานนี้เนี่ย จบไม่สวย
ไป ทำอะไรอีกเราไปเถอะไป ไป เธอจะเอาไงอ่ะ
ต้องทำจริงเหรอเนี่ย
ก็คงต้องทำจริงๆแหละเพราะเราไม่มีทางเลือกนี่ คงต้อง ทำตามที่ติวเตอร์เอบอกอ่ะ
จะให้เราไปเป็น sideline เหรอ
คุณแพร คุณก็ไปเป็น sideline สิ ไปเป็นพริตตี้สปา อาชีพนี้เนี่ย หาเงินได้ดีเลยนะ
แพร แล้วนิวต้องโดนอะไรบ้างอ่ะ มันใช่นิวไปส่งยาเดินโพยนิวต้องทำผิดกฎหมายนะแพร
คุณไปเป็นเด็กเดินโพยเดินของ หรือมาทำงานกับผมก็ได้นะ
นิว เรามีทางเลือกอื่นตั้งเยอะ นิวคิดดูดิ ก่อนที่เราจะมาเจอติวเตอร์เอนะ นิวเคยอยากเป็นตำรวจ อยากจัดการพวกขี้โกง พวกที่เขาโกงกินไม่ใช่หรอ
ตำรวจที่ดีก็มีเยอะนะแต่ตำรวจที่ไม่ดีก็เยอะ เราแค่อยากจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นเท่านั้นแหละ
แล้วคิดว่านิวคนเดียวจะเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้นได้หรอ
ถ้าทุกคนมัวแต่คิดอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก
แล้วตอนนี้นิวดูตัวเองดิ นิวแทบไม่ต่างอะไรจากพวกโจรเลยนะ อยากเป็นอย่างนั้นหรอ
อ่ะ แล้วแพรล่ะ แพรบอกว่าแพรจะเป็นแม่พิมพ์ที่ดีของประเทศชาติ จะเป็นตัวอย่างที่ดีจะนำเด็กๆที่เป็นอนาคตของประเทศชาติไปในทางที่ดี
ครูเนี่ยเป็นอาชีพที่พิเศษนะ ที่เรามีทุกวันนี้ได้อะเราเชื่อว่าเป็นเพราะว่าครูคอยนำทางเรา พอเราโตมาเราก็เลยอยากเป็นครู อยากคอยนำทางเด็กๆพวกนั้นบ้าง อย่างน้อยที่สุด ก็ให้พวกเขาได้รู้จักหน้าที่แล้วก็บทบาทที่เขาควรทำต่อสังคม
แล้วถ้าแม่พิมพ์มัน บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอย่างเงี้ยมันจะพิมพ์มาดีได้ยังไงล่ะแพร
ถ้าเราทำแบบเนี้ย เราจะเปลี่ยนแปลงได้จริงเหรอ แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปไม่ได้ เราจะเปลี่ยนแปลงมันยังไงอะนิว
แล้วแพรมีทางที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ
เอาแล้วนี่คุณสองคนเนี่ยถือวิสาสะมานั่งที่ผมทำไมเนี่ย แล้วนี่ ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ตกลง จะทำหรือไม่ทำ
ไม่ทำค่ะ
ไม่ทำครับ เพราะพวกเราไม่ใช่คนแบบพวกคุณ
แบบผม ยังไง แล้วคุณสองคนเนี่ย มันวิเศษกว่าคนอื่นยังไง
ไม่ได้วิเศษหรอกค่ะ แต่พวกเรากล้าทำกล้ารับค่ะ แล้วเราสองคนก็ไม่สามารถปล่อยต้นตอการทุจริตแบบคุณให้ลอยนวลในสังคมได้ค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> ผมนี่อยากจะหัวเราะนะ ไอ้ที่คุณกำลังกล่าวหาผมว่าผมทุจริตเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยพวกคุณทำมันเองนะ ถ้าคุณอ่านหนังสือกันเองเนี่ย คุณก็อาจจะสอบติดก็ได้ แต่นี่พวกคุณเนี่ย เลือกทางลัดกันเอง ผมก็แค่สนองนีดความต้องการให้กับพวกคุณไง demand กับ supply เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ เข้าใจดีเลยล่ะค่ะคุณติวเตอร์ แล้วคุณนะคะ ที่ให้คนอื่นเขาเรียกคุณว่าครู เรียกว่าอาจารย์ แต่สุดท้ายเป็นได้แค่อาจม ที่จริงแล้วคุณเป็นติวเตอร์ที่ดีนะคะคุณเอ แต่คุณดันสอนให้คนอื่นเขาโกง แต่มันก็ดีนะคะ ที่คุณสอนให้ฉันโกง เพราะฉันจะได้รู้ว่า ถ้าเกิดฉันได้เป็นครูได้เป็นอาจารย์แล้ว ฉันคงเป็นครูที่แย่ เป็นแม่พิมพ์ที่แย่ไม่ต่างจากคุณ
แล้วถ้าผมได้เป็นตำรวจหรือผู้รักษากฎหมายเนี่ย ถ้าผมคิดจะทำผิดตั้งแต่แรกแล้ว แล้วมันจะเป็นยังไงครับ ถ้าผมได้เป็นตำรวจแล้วจริงๆ มันจะไม่แย่กว่านี้เหรอครับ
แล้วพวกแกสองคนมาพร่ำอะไรไร้สาระบ้าบอตรงนี้ ผมไม่สนใจอ่ะ ไปหาเงินมาให้ได้ หรือถ้าไม่ได้เนี่ย พวกแกโดนดีแน่
เรื่องเงินน่ะลืมไม่ได้เลยครับ เพราะพวกเราเนี่ยตัดต้นตอทุจริตในตัวเองหมดแล้ว
พวกแกพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ
งั้นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ ก่อนที่พวกเราจะมาถึงที่เนี่ย พวกเราได้แจ้งหน่วยงานราชการเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบทุจริต อีกสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็คงจะมาถึงค่ะ
เฮ้ยนี่พวกคุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ถ้าคุณแจ้งความแบบนี้เนี่ยคุณสองคนก็จะโดนจับติดคุกด้วย
ผมไม่กลัวหรอกครับ ผมกล้าทำกล้ารับ
คนประเสริฐ เขาจะคิดถึงคุณธรรมเสมอค่ะ แต่คนเลว เขาจะนึกถึงแต่ความสุขสบายของตัวเอง ตอนแรกแล้วว่าคิดนะคะ ว่าการขี้โกงเนี่ย มันจะเป็นทางลัดที่เร็วกว่า ง่ายกว่าและสบายกว่า แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย ผลของมันจะยั่งยืนและดีงามกว่าค่ะ
ขออนุญาตครับ จะรีบไปไหนครับ ผมขอจับคุณในข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงาน ทุจริตในการสอบนายร้อยตำรวจและสอบเข้าครู นี่ครับ หมายจับ
ผมไม่ได้ทำครับนี่ผมไม่รู้เรื่องครับคุณตำรวจนี่คุณมากล่าวหาผมได้ไงครับ
ยังไงผมต้องขอเชิญคุณไปโรงพัก หมวดครับคุมตัวไว้
อะไรครับคุณตำรวจครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณตำรวจเดี๋ยวคุณจะมาจับผมได้ไงครับผมไม่ได้ทำนะครับ ก็ผมไม่ได้ทำอะครับนี่โอ้ยคุณตำรวจปล่อยผมสิครับ
คุยกันที่โรงพักดีกว่าครับ
ผมไม่ได้ผิดนะครับ
เดี๋ยวถ้าคุณจะแก้ข้อกล่าวหายังไงเนี่ยขอเชิญที่โรงพักดีกว่าครับ
ไปครับ
โอ้โห
มีอะไรครับ
ผมขอจับคุณในข้อหาทุจริตในการสอบนายร้อยตำรวจและสอบเข้าครู นี่ครับ
เฮ้ยคุณ ผมเนี่ยเป็นเลขาของท่านรัฐมนตรีนะ พวกคุณจะมาทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ
ยังไงผมต้องขอเชิญคุณไปโรงพักครับ หมวด
ครับ เฮ้ย
คุมตัวไว้
ไม่ต้องเลยผมไม่ไป ปล่อยผม ผมไม่ไปไง นี่พวกคุณอยากลองดีกับผมใช่ไหม
การ สอบคัดเลือกทั้งระบบของข้าราชการไทยเนี่ย สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญจริงๆและจะเป็นรากฐานที่สำคัญในการวางรากฐานให้ประเทศในการวางรากฐานให้เยาวชนก็คือระบบการศึกษาหรือระบบองค์กรครูถ้าเราได้ครู ที่มี ความรู้ความสามารถ ผ่านการสอบอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมและมีความโปร่งใส เราก็จะได้ เรือจ้างที่มีคุณภาพสามารถกำหนดทิศทางของเด็กๆเยาวชนของประเทศให้สามารถเดินไปสู่เป้าหมาย ที่เราเรียกว่าโลกาภิวัตน์ในปัจจุบัน แต่วันนี้เองเนี่ยถ้าระบบ ครู ที่เข้ามาเกิดมาจากการสมยอมเกิดมาจากการทุจริตลอกข้อสอบให้ข้อสอบมีการโกงกันเป็นระบบ นั่นแหละครับเป็นผลเสีย ต่อเรือจ้างหรือเบ้าหลอมที่จะมาทำหน้าที่ของตนเอง อย่างไม่สมบูรณ์ และพี่น้องประชาชนคนไทยจะยอมไหมครับที่จะได้อย่างนั้นส่วนเรื่องกระบวนการการสอบเข้าตำรวจอย่าลืมนะครับว่าวันนี้มีอะไรเราก็เอะอะเข้าไปสถานีตำรวจไปหาตำรวจ ตำรวจจึงเป็นที่พึ่งแรกและเป็นกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น ที่สามารถชี้ให้สังคมเห็นถึงความเท่าเทียมความโปร่งใสความเท่าเทียมทางด้านกฎหมายได้ เพราะฉะนั้นถ้ากระบวนการในการสอบคัดเลือกเข้าตำรวจเนี่ย มีปัญหาขึ้นมา อะไรก็เกิดขึ้นกับสังคม คิดไม่ออกใช่ไหมครับ ถ้าคิดไม่ออกเราคงต้องมาร่วมกันกลับไปดูแลตรวจสอบว่ากระบวนการเข้ามาทั้งระบบของ ตำรวจในการสอบเข้าทั้งหมด เนี่ยอย่าให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในกระบวนการสอบเราเห็นตัวอย่างหลายครั้งใช่ไหมครับกระบวนการสอบโรงเรียนพลตำรวจมีการใช้เครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆสิ่งนั้นแหละครับว่าถ้าประชาชนทุกคน ใส่ใจและเฝ้าระวังและร่วมกันตรวจสอบ ไม่หนีไปไหนล่ะครับกับประชาชนของเราที่จะเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังในการดูแล การสอบเข้าของตำรวจทุกๆครั้งที่มี มาร่วมกัน รวมพลังในการดูแล นะครับตรวจสอบร่วมกันเพราะทุกคนคือเจ้าของประเทศครับ